อย่าบอกเด้อว่ากินหยังก็ได้ โอ้ อย่าไปด่าเขาเจ้า เพราะว่าเขาเจ้าถามแล้วว่าสิกินหยัง แล้วเขาก็ตอบว่ากินอะไรก็ได้ค่ะ กินชาบูบ่ บ่ กินติ่มซำบ่ กิน พอไปฮอดร้านติ่มซำ
ไม่อยากกิน
บ่เป็นหยังจ้า บ่เป็นหยัง เฮาบ่ได้เป็นคนแบบเรื่องมากเนาะ มื้อนี้ฉันสิมาในคอลเลกชันแบบเคนดัล
คุณเห็นผมเป็นตัวคอนเทนต์ของคุณเหรอครับ เจ็บขาขวาแต่ถ้าไม่หยุดถ่ายเดี๋ยวจะเจ็บขาซ้ายด้วยนะ
เอากับ FC บอกมา บอกว่าบ่อยากเบิ่งสาระอิหยัง อยากเบิ่งแนวนี้ ฉันว่าร้านมันมืดๆ เด้
ถอดแว่นครับ ถอดแว่น
โอ้ ปกติ ทำไมจะต้องกินติ่มซำอีกเหรอวะเนี่ย จะอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ้าว ไปย้ายร้าน
เราสั่งเลยจ้า ข่อยสั่งบ่เป็น สั่งแต่ตำบักหุ่งเป็น
ปลาอะไรเอ่ย เหม็นคาว
ปลา
ปลาหีหมา
อัน
สัตว์อะไรเอ่ย ชอบทำการเกษตร
อะไรคะ
เป็ดปักกิ่ง
นี่ละคอนเทนต์กูห้ามเอ้ย คือปัญญาอ่อนแท้เนาะ
อ้าว
กินจะไหนกินโซ่ได้ปะ
กินครับ กิน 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 อันนี้แมงกะพรุนป่ะจ๊ะ อร่อย
มันเป็นหน้าตาของคนที่บอกว่า ไม่อยากกินค่ะ ไม่อยากลงรถ นี่ราคาซะนี่ เป็นอีหยังที่ เตรียมจีบกุ้ง บอกว่าบ่อยาก แต่ว่า แซ่บ
ขนมนี่มันใจกล้ามากเลยนะ
ทำไมคะ
ขนมจีบกุ้ง
ขับ เอาเนื้อค่ะ อุ้ย ลืม มันจะเป็นคาแรคเตอร์แบบ แม่ไม่เคยเห็นปะนะ เห็นมาก่อน ให้ทายว่าร้านนี้จักบาท ถ้าผู้ใดทายใกล้สุดบ่ต้องจ่าย
ใครแพ้จ่ายเหรอ
ใช่
เอาจริงเหรอ
อุ้ย ร้านนี้แพงไหมพี่
แพงแปลว่าอะไร
โอเค หนูเดาว่า เฮ้ย บ่เคยเบิ่งราคามาก่อนกับเสียเปรียบสิ 2,000
พี่เดาว่า 1,800
ผู้ใดแพ้จ่ายเงินเลยค่ะ อันนี้
เอาบิลครับ
แทแดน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 
ได้กินข้าวฟรีเว้ย ได้กินข้าวฟรี
2,000
1,800 ได้กินข้าวฟรีเว้ย 2,000 บาท
2,500 บาท แสดงว่านุ่นบ่ต้องจ่าย
แพงแปลว่าอะไร
<laughs> ชนะค่ะพี่น้อง เลี้ยงข้าวไปเลยค่ะทุกวัน ขอบคุณค่ะประตู ตอนนี้ใส่ค่ะ
วัดเสมียนนารี
วัดเสมียนนารี
ที่เขาชอบเล่นมุกกันน่ะ ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแหละว่ามันอยู่ตรงนี้ วัดเสมียนนารี What's up What's up วัดเสมียนนารี
มุกคืออะไรเหรอ มื้อนี้ข่อยสิไปถ่ายรูป เพราะว่าข่อยถ้าไปติดตามเขาในไอจีเด้อ เพราะว่ามื้อนี้ข่อยใส่ชุดมาแบบว่าออกกำลังกายแบบ sport girl ข่อยก็เลยอยากจะได้แบบงาม แล้วบัดนี้เบิ่งหน้าคนถ่ายรูปก็เลยแบบว่า กูต้องถ่ายเหรอ กิจกรรมถ่ายรูปของข่อยหายไปกับตา โอ๊ย
เซ็ตแบบเซ็กซี่ท่ามกลางสายฝนสิ
ใส่เสื้อสีขาวอยู่นะ
ไลท์ขึ้นเลยนะ
ติดเหลืองด้วย